ว่าไงลูก ว่าไงลูก แชมเปี้ยน ฝนตกพรำๆ บรรยากาศค่อนข้างเย็นนะคะ หนาวไหมอ่ะ หืม หนูหนาวไหมบอกยายสิ อือหือ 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 อันนี้เขาเริ่มซนแล้วนะคะ เริ่มโตแล้ว เริ่มแต่งตัว บินเกาะคอนได้แล้วนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อ แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนหนาวไหมลูก อือหือ น่ารักมากเลย กำลังน่ารักเลยค่ะ ขนคุมขึ้นหมดแล้ว อันนี้เขาเรียกขนคุมนะคะ ขึ้นหมดทั้งตัวแล้วค่ะ ถ้าเขาอยู่กับพ่อกับแม่เขา เขาก็ลงรังแล้วค่ะ เดี๋ยวลงรังสักพักหนึ่งนะ ก็หัดให้กินอาหารเองได้แล้วค่ะ เปียน แชมเปี้ยน หันหน้ามาหายายหน่อยเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เกาใหญ่เลย แชมเปี้ยน แต่ง แต่ง แต่งตัวนะคะ อันนี้กำลังแต่งตัว นกแบบนี้นี่ อ่า สดใสร่าเริงนะคะ แข็งแรงค่ะ ถึงแม้ฝนจะตกก็ไม่นั่งหงอยนะคะ ลุกขึ้นแต่งตัว น่ารักมากเลย แชมเปี้ยนน่ารักมากเลยลูก อือหือ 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 ขนสวยมากเลยค่ะ ให้ชมความน่ารักของน้องเนาะ อือหือ ขนฟูฟ่องเลย สวยมากๆเลย บรรยากาศดีๆนะคะ ขนสวยมากเลย สวยแล้ว สวยแล้วลูก สวยแล้ว สวยแล้วแชมเปี้ยน สวยแล้ว อือหือ อันนี้เขาเรียกแฟนซีนะคะ สีแฟนซีนะคะ เพลินเพลิน <laughs> พี่นาไม่รู้จะทำเสียงอะไร พี่นาก็ใช้ใช้ทำแบบเนี้ย แล้วก็แล้วเขาก็จะตอบรับ ง่วงนอนใช่ไหมน่ะ ง่วงนอนใช่ไหม ไป ไปนอนไปนอนดีกว่า ไปนอนในตะกร้าดีกว่า ไป ไปนอนละ หลับละ หลับ หลับ ง่วงจัด